สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ใน SKUNKDUNK Channel นะครับผมกับ Assassincreedvalhalla นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยน Eivor เป็นจอนสโนว์กันครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของช่องเราก่อนนะครับพี่โจจิรกรโรมานอฟสกี้ไพนะครับที่ support donate มาทำให้มีคอนเทนต์แบบนี้นะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูก่อนครับว่า ถ้าเราจะเป็นจอนสโนว์เนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างนะ3สิ่งที่จะเป็นจอนสโนว์ได้นะครับผมเราจะต้องมีหมา ดาบนะครับผมดาบลองคาว แล้วก็ชุด หน่วยท่องราตรีใช่ไหม Night Watch อย่างที่เรารู้กันใน Game of Thrones นะว่าไอ้จอนสโนว์เนี่ยมันเป็น Night Watch ใช่ไหมอ่ะมาดูกันครับผมมันอาจจะไม่ได้เหมือนมาก 100% นะครับมันอาจจะเป็นอะไรที่มันใกล้เคียงนะผมเลือกใช้เป็น ชุด Magister นะครับผมมันจะ เป็นชุด แบบนี้ ก็คืออะไรที่มันมีขนขนปุกปุยเนี่ยมันก็ใช้ได้หมดแหละครับผม จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นอันเนี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะไม่ได้ perk ของชุดไงเดี๋ยวผม ทำให้ดูว่า perk ของชุดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ชุดนี้นะครับผมถ้าเกิดใส่ชุด5ชิ้นเนี่ยจะเพิ่ม damage ระยะประชิดตอนกลางคืนนะครับผมโบนัสบวก15 damage ระยะประชิดนะครับแล้วก็เพิ่มการโจมตีระยะไกล โบนัส damage การโจมตีระยะไกลบวก15เช่นกันนะครับผม ส่วน rune ก็ใส่ rune อะไรก็ได้ครับและอีกอย่างหนึงก็คือดาบอย่างที่ผมบอกเลยว่าเราจะต้องมี1ดาบลองคาว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะดาบลองคาวเป็นยังไง ดาบลองคาวเนี่ยมันก็จะเป็นดาบที่ ด้ามจับเนี่ย เป็นหัวหมา แบบในซีรีส์นะครับผมที่จอห์นสโนว์จะใช้ดาบที่ด้ามจับเป็นหัวหมาใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย มันไม่มีนะมันมีใกล้เคียงสุดคือดาบอันนี้ Scimitar นะ เป็นดาบ คมเดียวอันนี้ต้องซื้อในร้านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีดาบอันนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมใช้เป็นดาบอย่างอื่นแทนก็ได้ ใช้เป็นดาบพวก Great Sword อันใหญ่ก็ได้ครับผม เนี่ยดาบนี้ก็ได้นะ Double Handle ก็ได้ เป็นดาบใหญ่เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ทีนี้ผมใช้ดาบนี้แทนนะ ดาบนี้ perk ของดาบ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เพิ่มการโจมตีเบาหลังจากที่เรา Heavy Finisher ก็คือ เวลาเราตีศัตรูเนี่ยแล้วมันจะมีฉากที่แบบ มันเป็นเหมือนฉากจบอะพอหลังจาก มันอัดฉากจบใส่ศัตรูแล้วเนี่ยการโจมตีเบาหรือว่า Light Damage เราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมโบนัสบวก 15% 15.0 Light Damage เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับผม ต่อไป skill เราจะต้องมี ดาบรองคาวนะครับ ชุดท่องราตรีเป็น Magister ดาบรองคาวก็คือไอ้ดาบตะกี้ แล้วก็ อีก skill ก็ต้องเป็นหมาถูกต้องไหม skill หลักคือ skill นี้นะ Man Breed Beast Friend นะครับผม เป็น skill เรียกหมาออกมา skill นี้จะปลดล็อกได้ เราต้องไปทำ quest ใน Ravenstop นะครับ quest ชื่อว่า Little Problem ไปรับ ในห้องโถงนะ มันจะมีไอ้เด็กคนหนึ่งที่ชื่อคนุษยืนอยู่ ให้คุณผู้ชมไปคุยกับมันแล้วเดี๋ยวมันก็จะพาเราไปทำ quest แล้วเราก็จะได้ skill นี้ปลดล็อกมา เวลาใช้เนี่ย เวลาเรากดเนี่ย เราก็จะเรียกหมามาโจมตี หลักๆเลยมี skill นี้กับ skill Vengeance of Thor มันเป็น skill ที่เราชาร์จดาบนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันใช้กับอาวุธอะไรก็ได้นะครับผม หลักๆ skill มีแค่ 2 อัน แต่ทีเนี้ยผมใส่พวก Fire Strike กับ Dive of Valkyrie ไปด้วย skill ไม่ได้ fix เลยนะครับ แต่เน้นๆอ่ะถ้าอยากให้มัน เหมือนแบบเหมือนโคตรๆเลยก็คือ skill นี้ skill หมานะ แล้วก็ผมอัพ skill อีกาไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเวลาเล่น แล้วก็ หมาที่เอาไว้ขี่ จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ จะมีหรือไม่มีก็ได้ เป็นม้าก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเลย อันนี้มันเป็นเหมือนสไตล์การเล่นแบบขำๆเฉยๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า build เนี่ยมัน เป็นยังไงบ้าง ไอความจอห์นสโนว์เนี่ย
Best not to draw attention here.
มันก็ โบ๊ะไปดิ เฮ้ย มันทำอะไรวะ นี่เนี่ย ธนูใส่อะไรก็ได้นะ แต่ผมเลือกปิดธนูไว้ อ่ะโอเค มาแล้ว เราเรียก หมาออกมา เป็นเจ้าโกส ใน Game of Thrones บึ๊บ เป็นไง ตอนนี้ power ผมแค่100 เฮ้ย150เองนะ skill เนี้ยมันมีข้อเสียคือเราต้องชาร์จนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอตัวที่มันเร็วๆอ่ะ ต้องหลบเก่งๆหน่อย แล้วก็ระยะมันค่อนข้างสั้นนะ เสียเวลาชาร์จนิดนึง ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนเราเอา ดาบมาลองเล่นเฉยๆ เราจะเรียกหมาออกมาได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าเรามีหลอดอะดรีนาลีน เยอะๆ ไอ้คนเสื้อขาวนี่มันพวกเราหรือมันใครวะเนี่ย ทำไมมันออกมาช่วยเราวะ มา เฮ้ย นี่เนี่ย ติดไฟหน่อย เฮ้ย
Make all father proud!
เดี๋ยวบุ๊กก้ามาช่วยหน่อย หมามาแล้ว ปึ๊บ นี่ คืบ ถ้าใครมี Excalibur ก็ใส่ Excalibur แทนก็ได้นะครับผม อ่ะเรา Finisher ละ ผมไม่เห็นรูนมันขึ้นเลยวะ Finisher
Keep the bastard idiot busy.
นี่นะ ไม่เห็น perk มันติดเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า perk ของดาบมันใช้ยังไง Finisher Heavy เหรอ Heavy Finisher อ๋อ โอเคผมบอกผิด ก็จะติดต่อเมื่อเราใช้การโจมตีหนักนะ
Stick with me. Almost there.
เมื่อเราโจมตีหนักสำเร็จนี่มันก็จะเพิ่มการโจมตีเบา ติดไฟไปแล้วครับตอนนี้ตัวเราติดไฟไปแล้วเดี๋ยวผมกิ้งก่อน โอเค หมดยังวะ ถ้าเล่นขำนะคุณผู้ชมมันก็แค่ใช้ดาบใหญ่ธรรมดาแต่เราแค่เน้น skill ให้หมาออกมาแค่นั้นเอง ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง แขนขาดไปดิ เดี๋ยวเรามาดู skill อีกากัน ไปแล้วอีกาไปป่วนแล้ว skill เนี่ยมันเอาไว้ใช้แบบเวลาเราจะเข้าปราสาทนะแล้ว เอาให้อีกาเนี่ยมันไปตอมยามยามมันจะได้มองไม่เห็นเรา มีคนไปสั่นกระดิ่ง ไหนดูสิ แล้ว กัดมัน นี่เนี่ย แขนขาดไปดิ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยหมาใครวะเนี่ย เดี๋ยวเราไป ลุยไอตัวหมวกขาวดีกว่าคุณผู้ชม จะได้รู้ว่าสายเนี้ยมันก็ไปวัดไปวาได้เหมือนกัน นี่เนี่ย ตาย
Not much longer, corpse!
เฮ้ยได้นิกเกิลด้วยว่ะ ธนูก็ใช้ได้นะ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมหาหมวกขาวให้สักหนึ่งตัวสิ มีปะวะแถวนี้ แถวนี้ไม่น่ามีอ่ะ โอ้ยนี่ไง อ่ะเดี๋ยวเราไปตบไอ้ตัวนี้กัน ไปแล้วไปไงขี่หมาด้วยหมานี่ได้จาก ชุดเซต Berserker นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวชุด Berserker ให้ทีหลังนะเดี๋ยวขอให้ power มันสัก200 250ก่อนเพราะผมรู้สึกว่า power เยอะๆเนี่ยน่าจะเล่นมันเพราะมันต้องอัพ skill ขวานอัพ skill อะไรอีกเยอะเลยอะ มาครับคุณผู้ชมมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูศัตรูเราก่อนฮอตก้านะครับผม power 280 ตอนนี้ power ผมประมาณ157เดี๋ยวเรามาดูว่าชุดเนี้ยกับบิวไอบิวเนี้ยมันจะแบก power เยอะๆไหวป่ะนะครับผม เช็ค perk กันก่อน perk ดาบตีหนักหลังจากที่เราตีหนักนะ จะทำให้การโจมตีแบบ light damage เนี่ยเพิ่มความแรงขึ้น หมายความว่าเรากด R2 นะครับผมจะทำให้การโจมตี R1 แรงขึ้นประมาณนี้ ส่วนชุดเนี่ยมันบอกว่าเพิ่มการโจมตีระยะประชิดในตอนกลางคืน แล้วก็ เพิ่มการโจมตีเพิ่ม damage การโจมตีระยะไกล งั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนก่อน เวลาเราบวกเนี่ยบวกตรงๆเนี่ยอาจจะลำบากนะครับผมเดี๋ยวเราต้องยิงจุดอ่อนมันแล้วก็ เข้าไปฆ่ามัน ไม่รู้ว่า ไหวหรือเปล่า ยิงจุดอ่อนตรงไหล่ก่อนตรงไหล่มันยิงยาก หนึ่ง สอง มันปาดาบปาขวานใส่ผมโคตรแรง เลือดไม่มีด้วยเนี่ย ถอยมาก่อน เฮ้ยมันปาระเบิดพิษว่ะ กินเลือดด้วยเวนี้ ล่อมันมา มาแล้ว มานี่ เอาหมาไปกัด เรียบร้อย คืบดิฟันลบ กลับไป
Is that your word?
นี่มีระเบิดนี่หว่า ตัวมันมีพิษด้วย ลบ หนึ่ง ลบอีก เสร็จ เรียมแล้ว สี่เหลี่ยม โอ้ยโดน พลิกหลังนี่ เรียบร้อยนะครับ confirm kill มันซะ เสร็จไปหนึ่งสำหรับหมวกขาว ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม
I once knew a man,
โอ้โหสภาพมัน แอบแอจังวะ
cleaned all the rats in London.
เราก็
He took his time.
ต้องอัพ skill พวก
They loved him,
หลบแล้ว slow กับ
and he loved them.
พลิกหลบ
They lived freely.
บนหลังนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า มัน
Came to see him for a scrub.
หลักๆมี skill อะไรบ้างที่ผมอัพนะ
Rats have a certain freedom,
ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับสายนี้
but they feed on shit.
ผมว่าก็เล่นสนุกดีเหมือนกัน
It's a coward's freedom.
ใช้ได้เลย
A Valhalla
แต่อาจจะแบก ได้ไม่เยอะนะ
for the vanquished.
ผมอาจจะหลบไม่เก่ง parry ไม่เก่งด้วย ยังไงลองไปลองแล้วคอมเมนต์บอกทางด้านล่างนะครับผม อยากให้ปรับปรุงตรงไหน เดี๋ยวผม ไปลองแก้ให้ครับ ไปดู skill กันนะ power 157 skill ผม มีหลักๆก็มีอันนี้ที่ผม counter roll นะครับผมเอาไว้ให้เรากลิ้งหลบ อ้อมไปข้างหลัง จะฟันมันได้ 2-3 ทีนะ จังหวะที่เราม้วนหลังไป แล้วก็ skill ไหนวะ เดี๋ยวนะ มันจะมี skill ที่เรา หลบแล้วมันจะ slow อันนี้ป่าวะ อ่ะ นี่ skill นี้ เวลาเรากดหลบแล้วมันจะ slow นะครับ ทำให้เราตี มันได้เยอะเหมือนกัน ผมคิดว่าหลักๆมี skill นี้กับ skill นี้นะ ที่ควรอัพไว้ถ้าจะเล่นสายนี้ แล้วก็พวก passive ของดาบ พวก passive ของดาบ นี่อันนี้ ถ้าอัพได้ก็ลองอัพดูครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมมารีวิวชุดอื่นให้ดูว่า วิธีการเล่นวิธีการอัพ skill เป็นยังไงนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ